นิดเดียวนะลูก
เอาละนะ one two three ส่งอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
ว้าย อะไรเนี่ย พอแล้วลูก
เธอพนม bad boy
ว้าย พอแล้วพอแล้วว้าย
bad boy เป็นไงแม่
พอก่อนลูก
อึ้งไปเลยดิ
พอก่อนลูก
นี่นี่แม่แม่
หืม
แม่รู้ไหมว่าคนที่ร้องท่อนเนี่ยได้นะ มีแต่คนชมทั้งนั้นอ่ะ
จริงเหรอลูกไอ้ไอ้ท่อนเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่แม่เขาชมว่าคนนั้นอ่ะร้องเพลงเก่งมาก
อืมงั้นซึเนจิมะสอนแม่ร้องบ้างสิ
อ้าว อ้าวแม่แล้วแล้วแม่จะแม่จะร้องไปทำไมอ่ะ เพลงเนี่ยมันสำหรับวัยรุ่นแบบพวกผมเท่านั้นแหละ
นี่ซึเนจิมะ แม่ก็อยากจะตามเทรนกับเขาบ้างไงจ๊ะลูก อีกอย่างนะแม่ก็จะได้ร้องเป็นเพื่อนลูกไงจ๊ะดีไหมจ๊ะ
เออผมร้องคนเดียวแล้ว
กินข้าวเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็มาสอนแม่เลยนะเข้าใจไหมจ๊ะ
อ่าครับแม่ครับครับ
เอาในโลก
ฮะ
เสริมแคลเซียมหน่อย
แม่นี่มันก้างปลา
แม่ล้อเล่นแม่ล้อเล่น เอารีบๆกินรีบๆกิน
เนี่ย แม่ แม่แน่ใจเหรอว่าแม่อยากร้องเพลงนี้เป็นอ่ะ
ทำไมเหรอลูก หืม มีอะไรหรือเปล่า
อ้าว การที่แม่จะร้องเพลงนี้ได้อ่ะแม่ต้องใส่ชุดแบบแบดแบดอ่ะแม่ แบดบอยอ่ะแม่ แบบผมเนี่ยไงแม่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมใส่อยู่อ่ะแม่โทนเข้มโทนดำ เขาเรียกว่าแบดบอยแม่
อ๋อนึกว่าอะไร
อ้าว
ก็แค่เรื่องชุดนี้เอง ขอเวลาแป๊บนะลูก
เออครับแม่ ไม่ต้องรีบแต่งนะแม่ผมรอได้
ซึเนจิมะ
ครับแม่ครับ มาแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
เฮ้ย
แม่น่ะแบดบอยพอไหมจ๊ะ เริ่มได้ยัง อะ
โอ้ยชุดเท่กว่าเราอีกเออ ยังแม่ยังยังยัง
อะ
ยังแม่ยัง
อะไรอีกอะ
ยังเริ่มไม่ได้แม่
มีอะไรอีกล่ะลูก
แม่ต้องมีกีตาร์ก่อน
ฮะอะไรนะกีตาร์
นี่ แท้แท้แท้ กีตาร์ไฟฟ้าแม่
หากีตาร์ไฟฟ้าเหรอลูก
เห็นแม่เนี่ย
เอามาทำไมล่ะนั่นอ่ะ
เอาแม่ ก็เอามาถือเท่ๆไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยถือแบบแบดบอย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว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 
รอแป๊บนะลูกเดี๋ยวแม่มา
อะ
นี่ขาดก็ไม่บอก
โหมาเด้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 เฮ้ยเอาเด้เอาเด้เออจัดไปเด้เสียบเคี้ยว
เซเนจิมะ
เอาเด้เอาเด้ไอ้
เซเนจิมะ
ครับแม่
แม่มาแล้วลูก
เอ้ามาเลยเหรอ
เปิดประตูให้หน่อย
ครับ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 
แนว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 แน
โอ้โห
วแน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 
อยากเท่อะโอ้โห
วเป็นไงจ๊ะ
เออแล้วแม่ไปซื้อมันมาจากไหนเนี่ยแม่เท่โคตรเลยอะ
อ๋อแม่ก็ไปหาซื้อตามตลาดนัดมานะลูก พอดีว่าแม่เห็นว่ามันมีอยู่ร้านหนึ่งนะขายกีตาร์ไฟฟ้าอยู่พอดีแม่ก็เลยเดินเข้าไปดูนี่ซึเนจิมะ ลูกเชื่อไหมว่าทั้งร้านนะไม่มีกีตาร์ตัวไหนสีดำเลย จากนั้นนะแม่ก็ถามกับพ่อค้าว่าคุณพ่อค้าคะ พอจะมีกีตาร์ตัวไหนเนี่ยสีดำไหมคะ อีฉันสนใจค่ะ แล้วทีนี้นะพ่อค้าก็มองซ้ายมองขวา แล้วก็พาแม่ไปที่หลังร้านนะลูก
อะหลังร้าน
แม่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยนะว่า มันจะมีกีตาร์อยู่ตัวหนึ่ง
มีกีตาร์
ถูกใส่ไว้ในตู้กระจกอย่างดีพร้อมกับล็อกโซ่ไว้อย่างแน่นหนา
ล็อกโซ่ด้วย
และพ่อค้าก็ยังบอกกับแม่อีกว่า มันเป็นกีตาร์ปีศาจ
ปีศาจ
ถ้าใครได้ครอบครอง ก็จะถูกเจ้ากีตาร์ตัวเนี้ย ควบคุมจิตใจ แล้วจะเผลอทำอะไรบางอย่างโดยไม่รู้ตัวด้วยแหละ อ่าอีกเรื่องหนึ่ง พ่อค้าบอกกับแม่ว่าสาเหตุที่ต้องล็อกเจ้ากีตาร์ตัวนี้ไว้น่ะ นั่นก็เพราะว่า
เพราะว่ากีตาร์มันออกมาเดินเองได้
เปล่าลูก
อ้าว
เขาก็แค่บอกว่าใส่ไว้เพื่อกันฝุ่นไม่ให้มันเกาะก็เท่านั้นแหละ เออเกือบลืมไปเกือบลืมไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามันมี
มีอะไรลูก
มีผีสิงไงแม่
ไม่ใช่
เออเซ็ง
พ่อค้าบอกกับแม่ว่า ถ้าสนใจเนี่ยเขาจะลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่ก็เลยซื้อมาเลยลูก อืมแต่แม่ก็แอบเสียดายอยู่นะที่ว่ามันไม่ใช่สีดำล้วนนะลูก มันมีสีแดงปนมาหน่อยเนี่ย ช่างมันไม่เป็นไร เอาเลยลูกแม่พร้อมแล้วมา
เอาเลยนะแม่
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอบอกมาไม่ชอบคนทรงนี้
หืม
ทรงยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
มีอะไรอีกอะแม่โอ้ feel กำลังมาเลยเนี่ย
แม่ลืมเสียบปลั๊กกีตาร์นะลูก เดี๋ยวแม่ขอเสียบปลั๊กก่อนนะลูก
เอาแม่ แล้วแม่เล่นเป็นเหรอแม่
ไม่เป็นหรอกจ้ะแต่ว่าแม่แค่อยากลองดีดมันนะลูกแนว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 แค่นั้นแหละ อ่าเรียบร้อยต่อเลยลูกมาถึงไหนละ
โอ้แม่เอาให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 ม่ เอาใหม่หมดเลยแม่
เอาใหม่เดี๋ยวลูกได้ได้ได้
เอาเลยนะแม่ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอบอกมาไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
แม่ร้องผิดคีย์แล้ว
ต้องปล่อย ต้องปล่อย
แม่แม่ร้องผิดคีย์แล้วเนี่ย
ปล่อย
อะ แม่
ปล่อย
แม่
ปล่อย
แม่แม่ได้ยินไหมเนี่ยแม่แม่
ตัวพอนมแบดบอย
แม่
แบดบอย
แม่
ส่งยังแบด
เฮ้ย
แซดอย่างบ่อย
โอ้ยเอออะไรเนี่ยโอ้ย
ส่งอย่างแบด
ฮะ
แซดอย่างบ่อย
อย่าอย่านะอย่าอย่านะ
ซึเนจิมะเป็นอะไรไปลูก
ฮะ
มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยลูกฮะซึเนจิมะ
อ้าวแม่นี่
และไอ้เรื่องที่แม่บอกให้ลูกสอนแม่ร้องเพลงเนี่ย ทำไมลูกถึงยังไม่สอนแม่อีกฮะ
เออแม่ เราสอนกันไปเสร็จแล้วนะแม่แม่ลืมไปแล้วเหรอ แม่ร้องเพราะมากเลย
นี่ซึเนจิมะ อย่ามาโกหกแม่
<laughs> อ้าว
แม่เพิ่งจับกีตาร์ขึ้นมาเองนะเมื่อกี้เนี่ยหืม
เออ
มาเลยมาเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องพูดเลยมา
นี่หรือว่าไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเราเมื่อตะกี้เนี่ย มันเป็นแค่ อาการละเมอ
ซึเนจิมะ
อ่ะครับแม่ครับแม่ เอาแล้วนะแม่
เอาเลยจ้ะ
เลือบเรื่องความกล้าจากเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอบอกมาไม่ชอบคนทรงนี้
หืม เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทรงยัง อะไรอีกอะแม่โอ้ย
อืมนี่แม่ยังไม่ได้เสียบปลั๊กกีตาร์อีกเหรอเนี่ยลูก รู้สึกว่าแม่จะเสียบปลั๊กไปแล้วนะ อ่ะช่างมันอืมเรียบร้อยมามามาเริ่มใหม่ลูกเริ่มใหม่
โอ้แม่อ่ะโอ้เซ็ง <coughs> รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอบอกมาไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย ต้องปล่อย
แม่จำเนื้อไม่ได้ เอ๊ะ
ต้องปล่อย
อย่าบอกนะ
ปล่อย
อย่าบอกนะว่า
ปล่อย